อย่าบอกใครนะ สิ่งที่ผู้คนทำเมื่ออยู่ในที่ลับตาจากคนอื่น อรุณสวัสดิ์จ้าคนสวย อู้ อิ่มแล้ว แต่มันยังมีเหลืออยู่อีกนิดนี่นา สิ่งที่ผู้คนทำเมื่ออยู่ในที่ลับตาจากคนอื่น อยู่บ้านทำไมต้องใส่อะไรให้มันยุ่งยาก เช็คข้อความหน่อยดีกว่า <laughs> ตลกจัง โทมัส กระจกใสดีหรือยังนะ They say dance for me, dance for me, dance for me, oh oh. I've never seen anyone do the things you do before. They say move for me, move for me, move for me, eh eh. And when you're done, I'll make you do it all again. ฮะ ถ้าฉันมีทางเลือกแค่ทางเดียว แล้วมันจะต่างจากไม่มีทางเลือกตรงไหน ถ้าตบมือข้างเดียวจะดังแบบไหนนะ ทำไมจะต้องอาบน้ำในเมื่อเรามีทิชชู่เปียกอยู่แล้วนี่ โถเจ้านิ้วโปรดของฉัน โอ้ ลิปสติกนี่ I love it when you call me señorita. Oh yeah, my baby señorita. Oh yum yum yum. Don't show up. Don't come out. Don't start caring about me now. Walk away. You know how. ฉันไม่ได้เสียสตินะขอบอก น่าสนใจนี่ ไหนดูซิถ้าฉันท้องจะเป็นยังไง ฉันต้องเป็นสุดยอดคุณแม่แน่ๆ กินกินนอนนอนวนไป
ไม่นะ
ฉันอยากกินขนมอีกอ่ะ ก็อร่อยดีนี่ทำไมไม่เคยคิดจะลองเลยนะ สิ่งที่ผู้คนทำไม่อยู่ที่ลับตาจากคน ถ้าไม่มีใครเห็นฉันก็ฉี่โดยไม่ปิดประตูก็ได้นี่ ส้มเป็นชื่อของสีที่คุณสามารถกินได้ด้วยโดนัลด์ดักไม่เคยใส่กางเกง แต่ทำไมเวลาอาบน้ำเสร็จเขาต้องนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาด้วยล่ะ ผ้าเช็ดตัวไม่จำเป็น สิ่งที่ผู้คนทำเมื่ออยู่ในที่ลับตาจากคนอื่น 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 โอเค โอเค ใจเย็นสิ การพูดกับตู้เย็นนี่มันแปลกหรือเปล่านะ โอ้ เตาอบพร้อมแล้ว มาแล้วจ้า เวลาแชทออนไลน์คุณแต่งตัวครึ่งท่อนก็ยังได้
สวัสดีซู เอาล่ะ ช่วยเล่าประสบการณ์ทำงานให้ฉันฟังหน่อย
คือฉันเป็นคนชอบพบปะผู้คน และผู้คนก็ชอบฉัน นี่ฉันพูดคำว่าคนมากไปหรือเปล่าคะเนี่ย คือฉันชอบผู้คนมากเลย ก็เท่านี้แหละค่ะ
คุณแน่ใจนะ
ผู้คนแน่ค่ะ
โอเค ขอบคุณ แล้วเราจะติดต่อกลับไปนะ
สิ่งที่ผู้คนทำไม่อยู่ที่ลับตาจากคนอื่น ถึงไดอารี่ที่รัก วันนี้วันจันทร์ ไม่สิวันอังคาร หรือว่าวันศุกร์ เสาร์หรืออาทิตย์กันแน่ ใช่วันอาทิตย์หรือเปล่า ใช่แล้ว วันนี้วันอาทิตย์ ดีค่ะบอส สูรายงานของเธออยู่ไหน มันต้องเสร็จตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่ สูได้ยินไหมวิดีโอคอลมาหาฉันเลยโอเคฉันเห็นเธอแล้วเธอโดนไล่ออกแค่นี้นะเดี๋ยวก่อนค่ะ ขอโทษนะ เมื่อกี้ว่าไงนะ ไล่ฉันออกงั้นเหรอฮะ โอ้ย นี่ยังไม่จบนะ ฉันจะทำอะไรก็ได้ที่บ้าน <laughs> อ้าวหนังสือกลับหัวนี่ เดี๋ยวนะก็ไม่เห็นต้องใช้แก้วใหม่นี่ ที่เห็นกินกินนะกินแก้เบื่อตั้งหาก โทมัสขอโทษนะคะคุณใช้สูตรเกลือหรือว่า เราใช้สูตรเกลือหรือสูตรธรรมดาและคำถามอื่นๆคุณแมวโทมัสจะเป็นผู้ตอบให้นะคะและคัด บอกเราหน่อยสิคะแมวมองเห็นสีต่างๆได้หรือเห็นแค่สีขาวดำคะ ฉันเข้าใจค่ะคำถามมันยากไป โอ้ ขอโทษจ้า เราพอจะหาทางอื่นในการกลบน้องอืดได้บ้างไหมคะ ตอนนี้ทอมได้เหยื่อแล้วคุณทอมคะคุณจะเอาเหยื่อไปทำอะไรคะ โอ้ย ขอบคุณที่ติดตามนะไว้เจอกันใหม่โอเคโอเคปิดกล้องได้ปิดปิดเลยปิดโอ้ย ใครว่าฉันอยู่คนเดียวการคุยกับตัวเองเป็นอะไรที่น่าสนใจจะตาย ถ้าคนบาปต้องตกนรกแล้วซาตานต้องตกด้วยไหมอะ ถ้าเพชรเป็นวัสดุที่แข็งสุด แล้วมันจะแตกได้ไง ถ้าปลาตายอยู่ในน้ำแปลว่ามันจมน้ำตายหรอ ทำไมเราใช้คำว่าเครื่องดื่มแต่ไม่ใช้คำว่าเครื่องกินบ้างล่ะ เดี๋ยวนั่นเสียงใครอะ ฉันหรอ หรือว่า แง่ละก็ฉันน่ะสิเสียงความคิดไร้สาระของฉัน ใช่แล้ว เอาล่ะคุณอยากให้ฉันทำคลิปที่ยาวกว่านี้อีกไหมคะ แต่วันนี้รับชมคลิปนี้ไปก่อนแต่ว่าถ้าคุณชอบวิดีโอหรือไม่ชอบกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่า คือ หล่อเล่นนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บายค่ะ สูงขึ้น สูงขึ้นอีก สูงขึ้น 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 ฉันอยากกินอะไรอร่อยอร่อยฉันอยากกินอะไรอร่อยอร่อย โอ้